สวัสดีค่ะ ชีวินธนมินวงศ์สกุลพัฒน์นะคะ
เรื่องนี้การเป็นมาของเรื่อง First Step มันเป็นมายังไงคะ
จริง ๆ แล้ว First Step เนี่ยก็เป็นในการที่น้องๆเรียนเวิร์กช็อปกันใช่ไหมคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเอออยากให้น้องได้มีการลงสนาม มีการลงพื้นเหมือนได้ลองลงสนามจริง ๆ แล้ว ก็เลยคิดว่าอยากให้น้องเริ่มทำแบบซีรีส์มินิขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเกิดมาเป็น First Step Special ค่ะ
แล้วอีกเวอร์ชันนี้แตกต่างกับเวอร์ชันก่อนหน้ายังไง
เออจริง ๆ แล้วตัว special อันเนี้ยไม่เกี่ยวกับตัวในซีรีส์เลย ไม่มีอะไรเกี่ยวกับซีรีส์เลย เป็นเพียงแค่ให้น้องลงสนามเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นพี่ลองโปรโมทซีรีส์หน่อยละแบบสั้นๆก็ได้นะใจความโปรโมทซีรีส์
โอเค Love Sick 2024 เป็นการตีความใหม่และสดและพูดเลยว่าทั้งคนที่เคยดูจะได้รับกลิ่นเดิม และคนที่ยังไม่เคยดูก็จะได้ความแบบวัยรุ่นกางเกงน้ำเงิน ความชุลมุนกลับมาอย่างแน่นอนค่ะ ได้ดู teaser กันไหมเอ้ย trailer กันแล้วนี่
เยี่ยมมาก EP 1วันที่เท่าไหร่นะคะ
จริง ๆ แล้วอยากให้ติดตามเพราะว่าเขายังไม่ให้บอกจริง ๆ เลย แต่กันยายนนี้แน่นอนยากันยายนนี้แน่นอน EP ฉันไม่ได้พูด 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 ใช่
โอเคค่ะ มีอะไรอยากจะฝากแฟนๆสักนิดนึงไหมคะ
จริง ๆ ก็อยากจะฝากแฟน ๆ ค่ะว่า Love Sick 2024 อะค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนตั้งใจทำงานกันมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวน้องหรือว่าทีมงานหรือว่าคนเขียนบทอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนอ่ะมาร่วมสร้างตำนาน 10 ปีครั้งนี้อีกครั้งนะคะ ร่วมกันด้วย
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ